กาญจนบุรี กอล์ฟ อัครนันท์ กัณณ์กิตตินันท์ สส.กาญจนบุรี เขต 1 พรรคเพื่อไทย รุดแสดงความยินดีกับนายกเล็กแก่งเสี้ยน คนใหม่ ที่สามารถล้มอดีตแชมป์เก่าแพ้ขาดลอย คว้าเก้าอี้ไปครอง และขอบคุณทุกคะแนนเสียง พร้อมผลักดันแก่งเสี้ยนให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีสิบตำรวจโท เสน่ห์ ดำดี ปลัด อบต.แก่งเสี้ยน ผู้อำนวยการการเลือกตั้งท้องถิ่นประจำ อบต.แก่งเสี้ยน ได้ลงนามประกาศผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เรื่องให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยน ขึ้นมาทดแทนตำแหน่งที่ว่าง เนื่องจากนายจักริด มหากิจวรกุล อดีตนายก อบต.แก่งเสี้ยน ถูกนายอำเภอเมืองกาญจนบุรี มีคำสั่งให้พ้นจากหน้าที่ เนื่องจากศาลเป็นบุคคลล้มละลาย ล่าสุดวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา ทางกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนายก อบต.แก่งเสี้ยน ได้ทำการเปิดหีบลงคะแนนพร้อมกัน ซึ่ง อบต.แก่งเสี้ยน มี 4 หมู่บ้าน 6 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 4,943 คน โดยตลอดทั้งวันผู้มีสิทธิ์ต่างทยอยกันมาลงคะแนน บรรยากาศโดยรวมค่อนข้างคึกคัก จนกระทั่งเวลา 17 นาฬิกา ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งของแต่ละหน่วยเลือกตั้ง ได้ประกาศปิดหีบพร้อมกันทั้ง 6 หน่วยเลือกตั้ง จากนั้นจึงเริ่มนับคะแนน โดยมีประชาชนที่ให้ความสนใจ เดินทางไปคอยลุ้นผลคะแนนกันอย่างหนาตา ซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการนับคะแนนแต่ละหน่วยเลือกตั้งประมาณ 1 ชั่วโมงจึงแล้วเสร็จ จากนั้นได้ทยอยนำบัตรเลือกตั้งไปที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยน เพื่อให้คณะกรรมการตรวจสอบความถูกต้อง ก่อนที่จะนำผลการนับคะแนนของผู้สมัครแต่ละคนไปประกาศขึ้นบอร์ดขนาดใหญ่ที่เตรียมเอาไว้ จนกระทั่งเวลาประมาณ 19 นาฬิกา 20 นาที จึงดำเนินการแล้วเสร็จทุกขั้นตอน สำหรับผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ดังนี้ นายสมชาย ฟักทอง ผู้สมัครคณะก้าวหน้า เบอร์ 1 ได้ 1,135 คะแนน นายจักริด มหากิจวรกุล อดีตนายก อบต.แชมป์เก่า เบอร์ 2 ได้ 139 คะแนน และนางอำไพฤทธิ์ คำลบ หรือรองเอ ที่ลงสมัครในนามทีมพลังการ เบอร์ 3 ได้ 2,004 คะแนน รวมผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 3,447 คน บัตรดี 3,278 บัตร คิดเป็นร้อยละ 69.88% บัตรเสีย 73 บัตร บัตรไม่เลือกผู้สมัครรายใด 96 บัตร คะแนนที่ออกมาส่งผลให้นางอำไพฤทธิ์ คำลบ หรือรองเอ ผู้สมัครหน้าใหม่ที่ลงในนามทีมพลังการ ได้เป็นว่าที่นายก อบต.แก่งเสี้ยน ด้วยการเอาชนะนายสมชาย ฟักทอง ผู้สมัครจากคณะก้าวหน้า ที่ได้คะแนน 1,135 คะแนน ห่างกันถึง 869 คะแนน แต่ที่น่าตกใจก็คือ การที่นายจักกฤช มหากิจวรกุล อดีตนายกอบต.แก่งเสี้ยน แพ้การเลือกตั้งอย่างขาดลอย เพราะได้คะแนนเพียง 139 คะแนน จากจำนวนผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งทั้งหมด 3,447 คะแนน จากผลคะแนนที่ออกมาดังกล่าว ล่าสุดเมื่อเวลา 20:49 น.นายอัครนันท์ กัณณ์กิตตินันท์ หรือสส.กอล์ฟ สส.กาญจนบุรี พรรคเพื่อไทยเขต 1 นายจรัญ ยิ่งภิญโญ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยสมาชิกอบจ.กาญจนบุรี ทีมพลังการ รวมทั้งชาวบ้านที่ให้การสนับสนุน ได้เดินทางไปแสดงความยินดี ต่อนางอำไพ ฤทธิ์คำลบ หรือรองเอ ว่าที่นายกอบต.แก่งเสี้ยนคนใหม่ ที่บ้านพักส่วนตัวในพื้นที่ตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักและชื่นมื่น ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน